สวัสดีครับ วันนี้ก็มีคำถามจากพี่น้องตัวแทนท่านหนึ่งถามเข้ามาว่าพรุ่งนี้กำลังนัดเก็บเบี้ยคุณหมอศัลยกรรมค่ะก่อนหน้านี้ตกลงกันไว้ว่าจะทำสองเล่มก็คือประกันสุขภาพและอีกเล่มก็จะทำประกันโรคร้ายแรงเจออยู่เนี่ยคุณหมอก็ไลน์มาบอกว่าขอทำแค่โรคร้ายแรงเล่มเดียวก่อนเพราะประกันสุขภาพเล่มเดิมเนี่ยในวงเล็บนะก็มีค่าห้อง หนึ่งพัน ตัวแทนคิดว่าไม่พอกับปัจจุบันก็เลยบอกว่าขอรอจนกระทั่งประกันสุขภาพเนี่ยหมดกรกฎาคมแล้วค่อยต่อซึ่งจากการวิเคราะห์ของตัวแทนทางการเงินคุณหมอเนี่ยไม่น่าติดปัญหานะคะแต่เหมือนยังไม่อยากจ่ายตอนนี้และคิดว่าเป็นหมอรู้วิธีรักษาและก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยแบบนี้เนี่ยเราจะปิดการขายยังไงให้ได้สองเล่มตามที่ตกลงกันไว้รอบแรกดีคะ ก่อนที่จะตอบนะผมอยากจะวิเคราะห์ก่อนคือจริงๆแล้วต้องถามก่อนว่าประกันโรคร้ายแรงประกันสุขภาพกับค่าความสามารถคุณหมอเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยนะถ้าประเมินเนี่ยคุณว่าอะไรสำคัญที่สุดอ่ะฟังดีๆนะเอาใหม่นะคุณบอกว่าคุณจะไปเสนอประกันสองเล่มเล่มที่หนึ่งประกันโรคร้ายแรง เล่มที่สองประกันสุขภาพคุณสนใจแต่ประกันโรคร้ายแรงประกันสุขภาพคำถามต่อมาแล้วค่าความสามารถของคุณหมอล่ะคุณว่าในสามอย่างเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นถ้าจัดลำดับความสำคัญเนี่ยเราจะเริ่มต้นอะไรก่อนถามว่าวันนี้คุณหมอไม่มีประกันชีวิตเลยนะแต่คุณหมอยังอยู่ยังทำงานได้เกิดเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลเขาจ่ายได้ไหมครับคิดว่าน่าจะจ่ายได้เกิดวันนี้คุณหมอตรวจพบโรคร้ายแรงคุณหมอยังสามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ไหมครับผมก็เชื่อว่ายังได้แต่กรณีที่สามถ้าเกิดวันนี้คุณหมอเกิดต้องจากโลกนี้ไปอย่างกระทันหัน นั่นแปลว่าคุณหมอจากไปแบบค่าตัวกลายเป็นศูนย์สมมุติว่าคุณหมออายุสี่สิบ ถ้าคุณหมอจะทำงานถึงอายุหกสิบปีคุณคิดดูสิว่าคนเป็นหมอเนี่ยอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยจะทำเงินได้มหาศาลขนาดไหนแต่ว่าคุณไม่ได้ mention หรือคุณไม่ได้พูดถึงเรื่องค่าตัวตรงนี้เลยคุณโฟกัสที่กรมธรรม์สองเล่มดังนั้นถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับผมก็จะเรียงลำดับความสำคัญและผมก็จะมุ่งประเด็นไปที่เรื่องของการคุ้มครองค่าความสามารถของคุณหมอ ทีนี้เรามาดูแนวทางการตอบนะว่าเราจะตอบยังไงครับให้สะเทือนอารมณ์และกระตุ้นความรู้สึกคุณหมอตัวแทนก็บอกว่าเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าถึงแม้คุณหมอจะไม่ซื้อประกันสุขภาพคุณหมอก็สามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลตัวเองได้สบายๆหรือถึงแม้คุณหมอเนี่ยจะไม่ซื้อประกันโรคร้ายแรงแล้วโชคร้ายเกิดเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงจริงๆเนี่ยเอาจริงๆนะครับทรัพย์สินที่คุณหมอสร้างสมมาเนี่ยก็น่าจะเพียงพอต่อการรักษาถูกไหมครับตรงนี้นิ่งนะแล้วก็ดูปฏิกิริยา แล้วคุณก็พูดต่อ ผมก็เลยแค่สงสัยว่าคุณหมอจะทำประกันโรคร้ายแรงทำไมครับ ในเมื่อเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ คุณหมอไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เงียบแล้วก็รอคำตอบ ผมบอกเลยครับ ถ้าคุณพูดนี่คุณแพ้เลยนะ รอจนกระทั่งคุณหมอพูด คุณหมอก็จะให้เหตุผลมา พอคุณหมอได้พูดแล้ว คุณก็พูดแบบนี้ ตัวแทน สมมุติคุณหมอเนี่ยมีโรงงานขนาดใหญ่ มูลค่าหลายพันล้านบาทเลย โรงงานแห่งนี้สามารถผลิตสินค้าออกมาขายทำกำไรให้คุณหมอปีละเป็นร้อยล้าน คุณหมอคิดว่าการทำประกันไฟเพื่อปกป้องโรงงานแห่งนี้เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นไหมครับ คุณหมอจะบอกว่าไงครับ อ่ะ เป็นเรื่องจำเป็น ตัวแทน สมมุติว่าโรงงานมีพื้นที่มหาศาลเลย มีหลายแผนก คุณหมอจะเลือกประกันแค่บางแผนกหรือเปล่าครับ จะเลือกประกันแค่แผนกใดแผนกหนึ่งไหมครับ เช่น อ่ะ ประกันแค่ฝ่ายผลิตก็พอ ประกันไฟแค่ฝ่ายแพคเกจจิ้งก็พอ หรือว่าคุณหมอเนี่ยจะประกันทั้งโรงงาน มูลค่าหลายพันล้านบาทนี้ครับ คุณหมอต้องตอบว่าไงครับ มันบังคับตอบนะ เอ้าก็ต้องประกันทั้งโรงงานสิ ตัวแทน คุณหมอเห็นด้วยกับผมไหมครับว่า อุปมาเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์เราทุกคนครับ ในภาพรวมเนี่ยเราเองก็คือโรงงานผลิตครับ เป็นโรงงานผลิตเงินให้กับคนที่เรารักและเราห่วงใย เพราะเรารักเขาไงครับ เราถึงทำงานหนัก ผมกำลังเรียนคุณหมอว่าค่าความสามารถของคุณหมอนะครับ หรือว่า earning ability คุณหมอก็คือทั้งโรงงานครับ จากนั้นตัวแทนเนี่ยหากระดาษขึ้นมาเขียนดังนี้ครับ ความสามารถนี้เนี่ยหากตีคร่าวๆก็คือ earning ability คูณด้วย time เท่ากับ income นะ แต่ถ้าเกิดคุณเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้ คุณก็บอกว่าความสามารถคูณด้วยเวลาเท่ากับรายได้ อะไรหายไป income จะเท่ากับศูนย์ เช่น ถ้า earning ability หรือความสามารถในการหารายได้เท่ากับศูนย์ มันก็จะเป็นศูนย์คูณด้วยเวลาก็จะเท่ากับศูนย์ income หรือว่าศูนย์รายได้ ถ้าเป็น earning ability ก็หมายถึงว่าความสามารถหายไปแต่เวลายังอยู่ ก็คือเป็นบุคคลพิการทุพพลภาพ ตรงนี้เนี่ยบุคคลพิการทุพพลภาพถึงแม้จะมีเวลาอยู่ รายได้ก็เป็นศูนย์อยู่ดี สมการที่สอง หรือว่า time หรือว่าเวลาเนี่ยเท่ากับศูนย์ ก็ earning ability หรือความสามารถในการหารายได้คูณด้วยศูนย์ มันก็จะเท่ากับศูนย์รายได้หรือว่าศูนย์ income คุณเขียนตรงนี้ชัดๆนะ แล้วคุณก็พูดใช้อุปมาต่อ บอกว่าวันนี้ครับคุณหมอเกิดมีมหาเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยมาเหมาค่าแรงคุณหมอทั้งชีวิตเลย เพื่อให้คุณหมอเนี่ยไปบริหารงานให้กับเขา เรียกตามที่คุณหมอคิดว่าตัวเองเลย ผมอยากให้คุณเรียก ถ้าคุณหมอเนี่ยต้องเรียกค่าแรง ให้คุณหมอเนี่ยเรียกค่าแรงตามที่คุณหมอคิดว่าตัวเองเนี่ยมีค่าความสามารถเท่าไหร่ ก็เรียกไปตามนั้นเลยครับ เหมาไปเลยครับ คุณหมออยากเรียกเท่าไหร่ครับ เราก็เงียบนะครับรอคำตอบคุณหมอคุณหมอก็จะพูดตัวเลขมาประมาณหนึ่งตัวแทนก็บอกว่า ตัวเลขที่คุณหมอบอกแล้วครับนั่นก็คือการประเมินค่าความสามารถของคุณหมอไงครับทำธุรกิจก็มีปัจจัยเสี่ยงครับคนทำธุรกิจทุกคนไม่มีใครคิดว่าตัวเองเจ๊งแต่ก็มีคนเจ๊ง คนทุกคนคิดว่าตัวเองแข็งแรงแต่ก็มีคนเจ็บป่วย คนทุกคนคิดว่าตัวเองไม่มีทางจากไปก่อนวัยอันควรแน่นอนแต่ก็ยังมีคนจากไปทั้งที่ธุรกิจยังคั่งค้างไม่สมบูรณ์ครับ การประกันโรคร้ายแรงก็เหมือนกับการประกันไฟโรงงานแค่แผนกเดียว การประกันสุขภาพก็เป็นการประกันไฟโรงงานแค่แผนกเดียวแต่สิ่งที่ผมพูดก็คือการการันตีมรดกก้อนโตครับเป็นการการันตีค่าความสามารถให้กับคนที่คุณหมอรักแล้วก็ตัวคุณหมอเองในอนาคตครับมันเป็นการประกันไฟทั้งโรงงานนั่นเองหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจะมีสองเหตุการณ์ครับเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณหมอแน่นอนครับคือหนึ่งครับค่าตัวกลายเป็นศูนย์ตามสูตรที่เขียนเมื่อสักครู่คุณก็เอาปากกาชี้แล้วก็วงนะ สอง มีเงินสดก้อนโตที่บริษัทประกันต้องจ่ายให้กับครอบครัวคุณหมอครับเป็นค่าชดเชยความเสียหายผมเรียนถามจากใจได้ไหมครับ คุณหมอคิดว่าครอบครัวของคุณหมอครับอยากได้ทางเลือกไหนครับ ตรงนี้เงียบสักห้าวินาทีนะครับก่อนจะพูดต่อไป คุณหมออยากให้บริษัทประกันเนี่ยมอบเช็คชดเชยค่าเสียหายให้กับคนที่คุณหมอรักเท่าไหร่ดีครับ เริ่มต้นที่ห้าสิบล้านหรือว่าร้อยล้านดีครับ ถึงตรงนี้นะครับคุณก็ค่อยๆปิดการขาย คุณอาจจะบอกคุณหมอว่าแต่มันก็ไม่ง่ายที่ผมพูดให้ฟังทั้งหมดเนี่ยผมดูเหมือนง่ายมากเลย การรับความเสี่ยงภัยนี้เนี่ยบริษัทจะต้องรับเฉพาะคนที่มีสุขภาพแข็งแรงดีและมีสถานภาพทางการเงินที่มั่นคงพอที่จะชำระเบี้ยได้ครบนะครับ ไม่ทราบคุณหมอสะดวกตรวจสุขภาพเป็น โรงพยาบาล A หรือว่าโรงพยาบาล B หรือว่าคุณอาจจะเอาแบบสอบถามสุขภาพนะครับขึ้นมากรอกก็ได้นะครับเป็นเขาเรียกว่า trial close แปลว่าเป็นการลองปิดดูนั่นเองครับสุดท้ายคุณอาจจะใช้บทปิดการขายแบบ powerful closing ก็ได้ นะครับอย่างเช่น คุณหมอครับ ตอนที่เราคุยกันเนี่ยปัญหามันก็ยังอยู่กับคุณหมอนะครับ ปัญหาเรื่องที่ว่าเกิดเราเจ็บป่วยพิการทุพพลภาพโรคร้ายแรงต้องจากโลกนี้ไปก่อน อาจจะทำให้ค่าตัวกลายเป็นศูนย์ปัญหามันอยู่ตรงนั้น คุณหมออยากเก็บปัญหาไว้เองหรือว่าให้ผมเอากลับไปด้วยดีครับหรือคุณอาจจะใช้บท powerful closing ก็ได้ครับที่ผมเคยเล่าบ่อยๆที่บอกว่า วันนี้ครับถ้ามีคน หนึ่งพัน คน ถูกปืนจ่อศีรษะ หนึ่งพัน กระบอกทั้ง หนึ่งพัน คน และคุณหมอเป็นหนึ่งใน หนึ่งพัน คนนั้นด้วย โจรนี่ก็โรคจิตมากเขาบอกว่าปืน หนึ่งพัน กระบอกเนี่ยจริงๆแล้วมีกระสุนอยู่แค่หกกระบอกที่เหลือไม่มีกระสุน เพียงแต่เราไม่รู้เลยว่าปืนที่มีกระสุนเนี่ยมันจ่อหัวใครอยู่อาจจะจ่อหัวคุณหมอก็ได้อาจจะไม่จ่อก็ได้ โจรโรคจิตต่อครับเขาบอกว่าอ่ะให้เวลาสามนาทีนะก่อนจะยิงศีรษะเนี่ย ถามว่าใครอยากทำประกันยกมือขึ้น คุณหมออยากยกมือขึ้นไหมครับ ถ้าคุณหมอยกมือขึ้นให้คุณพูดต่ออีกขยี้นะฮะคุณบอกว่า คุณหมอครับถ้าคุณหมอบอกจะทำประกันแต่คุณหมอทราบใช่ไหมว่าถ้าเกิดกระสุนมันโดนเราจริงๆเนี่ยคุณหมอไม่ได้ใช้เงินนะครับเป็นคนข้างหลังคุณหมอนะครับที่ได้ใช้เงิน คุณหมอยังยืนยันไหมครับว่าจะทำประกัน คุณหมอก็บอกว่าอ้าวงั้นก็ทำสิ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนคุณหมอเซ็นสัญญาครับ คุณหมองงทำไมอ่ะเหตุผลก็เพราะว่าอันนี้เนี่ยอุปมาเหมือนกับว่าคือสถิติของประเทศไทยนะครับบอกว่าทุกๆปีเนี่ยคน หนึ่งพัน คนจะเสียชีวิต หก คนเสมอก็เปรียบเสมือนว่าเราทุกคนเนี่ยใน หนึ่งพัน คนเนี่ยถูกปืนจ่อศีรษะแต่ก็มีกระสุนจริงๆแค่เพียงหกกระบอกซึ่งไม่ต่างกันเลยเราไม่รู้ว่ากระสุนจะโดนใครอาจจะเป็นคนอื่นอาจจะเป็นผมอาจจะเป็นคุณหมออาจจะเป็นใครก็ได้ครับแต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่ากระสุนอยู่ที่ใครประเด็นมันขึ้นอยู่กับว่าถ้ากระสุนอยู่ที่เราแล้วเราเนี่ยได้เตรียมการป้องกันไว้หรือไม่เรามีทางเลือกครับว่าเราจะปล่อยให้การสูญเสียเนี่ยกลายเป็นการสูญเปล่าหรือว่าเราจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้สูญเสียแต่กลับกลายเป็นมรดกก้อนโตให้กับคนที่คุณหมอรักนั่นเองครับนะครับผมก็เชื่อว่าไอเดียการขายไอเดียการปิดการขายใน Podcast นี้นะครับก็ช่วยทำให้คุณนะครับมีไอเดียไปเสนอเคสใหญ่แล้วก็ปิดการขายได้อย่างทรงพลังครับแล้วพบกันใหม่ใน Podcast หน้าครับสวัสดีครับ โอ้ยประกันชีวิตเหรอไม่สนใจโอ้ยประกันชีวิตเหรอมีเยอะอยู่แล้วมาทางไหนไปทางนั้น เป็นข้อโต้แย้งที่ตัวแทนประกันชีวิตทุกคนต้องเจอครับคำถามก็คือว่าคุณรู้วิธีการที่จะจัดการข้อโต้แย้งเหล่านั้นหรือไม่และนี่เป็นกำแพงครับที่นักขายทุกคนจะต้องปีนป่ายไปให้ได้ครับหรือคุณไปนั่งต่อหน้าลูกค้าแต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะพูดอย่างไรโน้มน้าวใจผู้หวังอย่างไรให้สนใจประกันชีวิตวันนี้นะครับปัญหาที่ผมพูดในข้างต้นจะหมดไปครับด้วยคัมภีร์นักขายสองเล่มนี้ซึ่งพิสูจน์แล้วนะครับจากนักขายประกันชีวิตทั่วประเทศไทยหนังสือมีสองเล่มด้วยกันครับเล่มขาวชื่อว่าบทขายไอเดียเงินล้านในนั้นนะครับจะมีบทขายประมาณสามสิบกว่าบทและผมแถมในเรื่องของบทโทรทำนัดและการตอบไลน์แชทครับนอกจากคุณจะมีไอเดียการขายแล้วผมยังเสริมในเรื่องของการโทรทำนัดการตอบไลน์แชทให้คุณด้วยในเล่มสีดำครับเป็นหนังสือตอบข้อโต้แย้งเงินล้านอย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะครับลูกค้านะครับมีข้อโต้แย้งมากมายถ้าวันนี้คุณรู้เทคนิคคุณรู้วิธีการตอบผมรับรองครับว่ายอดขายของคุณจะมากขึ้นแน่นอนครับในหนังสือเล่มนี้นะครับมี บทตอบข้อโต้แย้งถึง ห้าสิบเอ็ด บทด้วยกันครับ ซึ่งครอบคลุมลูกค้าทุกกลุ่มทุกประเภทครับ มีข้อโต้แย้งโหลๆอย่างเช่น ไม่มีเงิน ไม่สนใจประกันชีวิต มีประกันชีวิตเยอะอยู่แล้ว มีตัวแทนดูแลอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งข้อโต้แย้งที่ไม่น่าเชื่ออย่าง ผมคิดว่าผมไม่ตายง่ายๆ ผมเป็นหมอ ผมดูแลสุขภาพดี ดังนั้นประกันชีวิตไม่จำเป็นสำหรับผม ข้อโต้แย้งเหล่านี้นะครับ ได้ถูกบรรจงร้อยเรียงครับ เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ คัมภีร์นักขายนะครับ มีด้วยกัน สอง เล่มครับ เล่มสีขาวและเล่มสีดำ เล่มสีขาวนะครับ ชื่อบทขายเงินล้าน เล่มสีดำชื่อบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้าน เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าแต่ละเล่มช่วยคุณได้อย่างไร เล่มสีขาวเป็นไอเดียการขาย คุณสามารถขายกับลูกค้าได้หลายกลุ่มหลายประเภทครับ เริ่มตั้งแต่พนักงานกินเงินเดือน พนักงานฟรีแลนซ์ เอส เอ็ม อี หรือแม้แต่เจ้าของกิจการ และที่สุดเลยก็คือว่าไปขายคนรวยขายอย่างไร เชื่อว่าหลายๆคนคงเจอปัญหาใช่ไหมครับ เวลาไปพบลูกค้าแล้วบอกโอ๊ยรวยอยู่แล้วประกันชีวิตไม่จำเป็น ในหนังสือเล่มนี้แหละครับ ผมมีความลับครับที่เราสามารถขายคนรวยได้ครับ และเล่มสีดำครับเป็นบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้าน ในเล่มนี้นะครับมีข้อโต้แย้งที่เขียนไว้ถึง ห้าสิบเอ็ด บทด้วยกันครับ และแต่ละบทครับเชื่อว่าครอบคลุมปัญหาที่เพื่อนๆได้เจอมาครับ และที่สำคัญครับมีนักขายหลายคนครับได้ใช้หนังสือบทตอบข้อโต้แย้งนี้ครับแล้วสร้างยอดขายได้มากมายครับ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณอยากขจัดปัญหาเรื่องการขายออกไป และอยากสร้างยอดขายนะครับ ผมแนะนำครับคัมภีร์นักขาย สอง เล่มนี้ครับ บทขายเงินล้านและบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้าน และสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาอ่าน ไม่ชอบอ่านเวลาอ่านหนังสือแล้วจะหลับนะครับ ผมมีเวอร์ชั่นที่เรียกว่า Audio Book นะครับ หรือว่าหนังสือเสียงนะครับ คุณสามารถฟังได้เพลินๆ ไม่ว่าจะฟังบนรถนะครับ ถือว่าเป็น Mobile University หรือว่าเป็นมหาวิทยาลัยเคลื่อนที่นะครับ สามารถพัฒนาตัวเองไปได้นะครับ ในขณะที่คุณอยู่บนท้องถนน หรือจะฟังก่อนนอน หรือจะฟังบน บี ที เอส หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ หนังสือเสียงเนี่ยไม่ใช่แค่ผมมาอ่านหนังสือให้ฟังครับ แต่ต้องใช้คำว่าผมมาแสดงให้ดูดีกว่าครับ คุณจะได้ยินทั้งน้ำเสียง การเว้นจังหวะหนักเบาต่างๆนะครับ คุณสามารถ Copy วิธีการพูดของผมเนี่ยไปใช้กับลูกค้าได้เลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะครับ คุณสามารถซื้อในรูปแบบของ Pocket Book ซึ่งเป็นหนังสือ หรือซื้อแบบ Audio Book ซึ่งเป็นหนังสือเสียงนั่นเองครับ ถ้าคุณสนใจหนังสือ สอง เล่มนี้นะครับ ติดต่อได้ที่ Inbox ที่หน้าแฟนเพจ หรือติดต่อได้ทาง ไลน์ครับ at I am Jeff ตรงนี้นะครับ ผมหวังว่าคัมภีร์นักขายทั้งสองเล่มนี้นะครับ จะช่วยคุณได้ และสร้างยอดขายทำให้คุณติด เอ็ม ดี อาร์ ที และจับเงินล้านได้ในที่สุดครับ